อันนี้เป็นบรรยากาศปิกนิกริมชายหาด ของพ่อ แล้วก็ปลาที่แสนอร่อย
เรียบ
เรียบ นู่น
ให้หมาให้หมา
หมาแดกเรียบ <laughs> กินไม่ได้ แม่งเหม็นตุ ริมหาด อันนี้พอได้ครับ ส่วนอันนี้ อร่อย
นี่ก็ต้องบอกด้วย มันแพงมากแต่เหม็นตู
อันนี้อร่อย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ ปลาไอหอยหนาบ หอยหนาบผัดชา
น่าจะกลับไปเลยไม่ถูก
ส่วนนี้หอยแครง
ใส่ถุง
อะไร
ยำหอยแครง
ค่อยเคาะเอาน้ำมัน
พอได้ มื้อนี้1,060 บาทครับ <coughs> ล้ำเลิศ โคตรอร่อยเลย
กินอะไรที่ร้านอะไร
นี่คือพี่แอลครับ บ้านงาน ทำงาน แล้วแม่อยู่ไหน
เอาน้ำมาเทใส่ถุงเลย
นู่นแม่
แล้วเดี๋ยวถุงทิ้งใส่ถุงขยะ กรอกเศษอาหารใส่นี่หมดใส่ตามที่เนี้ย
เอากระดาษ
นี่ครับแม่ครับ แขกผู้มาเยือนมาร่วมแจมกับทริปนี้ด้วย
ทำสารคดีอยู่
ถ่ายวิดีโอ
เอาช้อน
เสียให้เนี่ย
อันนี้คือแขกผู้มาเยือนนะครับ แขกคนสำคัญที่มาร่วมแจมกับทริปนี้ด้วย <laughs> เอามานั่งเร็ว เดินเดินมานั่งกัน ปลาอร่อยมากนะครับ ตอนนี้เรียบครับ
มาเนี่ย
หมาแดกเรียบ นู่นนะครับ
หมาแดกเรียบ
นู่นนอนกันอิ่มหนำสำราญเลยครับ แต่ละตัว แม่นั่งนั่งเนาะ
ไม่ไม่เสีย
ถ่ายไว้วะ เละๆเทะๆ
นั่ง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 
เนี่ยมีน้ำกินป่ะ
มีในรถมีอยู่
ไม่ให้น้ำมีเยอะเหรอ
มีเยอะมีเยอะนั่งเลยนั่งก่อน
เอาขวดเล็กๆ
น้ำขวดใหญ่
เออ
กินเลย
ยังเหลือตั้งหลายขวด
bye bye หน่อย bye bye
อ๋อ
<laughs>
สบายเลย
เดี๋ยวเอาลูกกระตุ้มนี่กลับไปด้วย
โอเค
โอ้
เดี๋ยว
พี่พ่อ
เต็มรถ
เอาไว้เดี๋ยวเน่า
ไม่เอาไปล้างเลย
โอเค เดี๋ยวท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับ